ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่แต๋วก็สิมาผสมบำรุงข้าวให้เพิ่นค่ะนี่ส่วนผสมของอะมิโนเนาะค่ะเนาะ อะมิโนสิมี ส่วนอยู่ข้างในแต่ว่า บ่ได้ฟองส่วนนะแม่แต๋วสิผสมในนี้เลยนะคะเด้อใส่ขวดนี่ค่ะ อันนี้อะมิโนค่ะ หนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งขวดคุกนี่แหละค่ะ นี่ส่วนผสม ค่ะใส่ในซองในนี่เลยเนาะค่ะเนาะส่วนผสม นี่ค่ะ ผสมแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เราก็สิมาเขย่า ค่ะเอาไว้สัก พักหนึ่งเนาะค่ะเนาะจังค่อยสีดผสมค่ะคือผสมเราผสมแล้วจั่งซี้ก็ สีดใส่น้ำกันกับโสมแดงค่ะ โสมแดงคือใส่ถัง ใส่ถัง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  พ่อใส่ถัง นี่ถังนี่20 ลิตรค่ะ โอ้ยมาทางนี้ บานนี่ต่อน้ำเนาะค่ะเนาะ
ขึ้น
น้ำนี่20 ลิตรคือน้ำอะมิโนนี่กรองไว้แล้วใส่นี่แล้วก็ ย่ามผสมเนาะค่ะเนาะย่ามผสมก็คือฝา นอก ค่ะย่ามผสมผสมแดงใส่ถัง20 ลิตรก็ใส่หนึ่งฝานี่ค่ะฝานอก แล้วก็ อะมิโนสองฝานอกตัวนี้ใส่น้ำ20
เดี๋ยว
ลิตรค่ะ นี่แหละค่ะส่วนผสมค่ะของแม่แต๋วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นแหละโชคดี ติดต่อก็แม่แต๋วก็ได้เด้อค่ะเด้อ 0890431363 ค่ะ